ก็ยังมากันบ่ครบทุกคน แต่ต้องรอกันก่อนนะ
ผ่านใหญ่เอาก้อนละได้นี่
โอ้ทุกคนเอ้ย
แล้ว
มาอลีนี่นะอ๋อได้ไก่ป้าทุกคนเอ้ยผ่านง่ายเพิ่นได้ไก่ป้านี่ทุกคน
เออ
มาตัวนี้ก็สายนักล่าทุกคนมาในผ่านแก้วเพิ่นทุกคนนะ มาในผ่านแก้วนี่ชุดเขียวนี่แหละ สายล่าหมูเลยทุกคนนี่หมูเฮ็ด
โซกโซนโดยเฉพาะเลย
ปีแล้วนี่ทุกคนซื้อมาได้เลยจะมาตัวนี้เนี่ย
บักแดง
บักแดงเนาะอ๋อบักแดงก็ซื้อ
แดงแล้วได้
อันนั้นนี่จ้ะอีเพิ่นเลยนั่นน่ะอีติ๊ก <laughs> อีติ๊ก ซื้อมาแต่โตนะกันงึดหลาย กราบทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี มือสุกูสุกคนนะมื้อนี้ก็เฮากา หากระลงมาฮอดหายทุกคนแต่ก็ว่าจะลงมาแต่แต่คืนนี้ มากินข้าวอิ่มนางท้องตึงนางตาย่านแล้วพะเยนอนทุกคนเอ้ย <laughs> ก็เลยหากระลงมาลงมาเห็นอันนี้ทุกคนของโปรดเลยนะทุกคนนะมัมไข่ก้อนบาด
ส้มเห็นตาม
โซเมตา มัมไข่ก่อนทุกคนก่อนพวกเขาจะไปหาโฮหมูนะ เอฟ ซี เขาเจ้าฝากเอ้ยเนี่ย เอฟ ซี โทษโทษ ขออภัยนะทุกคน อันทีมงานห้าวพวกห้าวเมื่อวานเลยนะเพิ่มเขาจะไปเอาข้าวอันกินมาเฮ้อนะไปเอาอยู่เฮ้อนะเอามาเฮ้อเปล่าอันนี้ กินข้าวยาสุภาพก็สิขึ้นไปหาแล้วไปหาสมทบเขาพูดเพื่อน ไปสมทบกับเจ้าอยู่พูดทุกคน รอติดตามนำกันทุกคนพวกเขากินข้าวอิ่มพวกเขาก็สิไปนะ อืมมะม่วงก็ตุยตุยตุยนะอืม
อืมกลับคืน
มันคือ อืมอ่ะทุกคน เขากินข้าวก่อนทุกคนเลยนี่ อ่ะทุกคนพวกเขาก็กินข้าวอิ่มแล้วทุกคนเลย ตึงท้องเลยยันอัน ไปโห่แล้วยันมันยาวยันมันหิวข้าวก็เลยกินข้าวตึงไว้ซะก่อนนะทุกคนสองคาบซ้อนมื้อเช้านี่ก็ กับข้าวกับพร้อมแล้วนี่ก็สิปล่อยบักโลนะจักมาสิไปน้ำจักเลยทุกคน มันอะนะ มันเหมยโยดโยดเย็ดหมาเท่าแล้วทุกคน เขาเจ้าก็เอิ้นแล้วอยู่แต่พุ่นนะ จุดนัดพบผู้ ไปมุโล ทุกคนเอ้ยพวกเฮาก็มาสมทบทีมกันแล้วทุกคนก็หากก็มากันสองคนนะในพานก็ ก็ยังทีมงานทางบ้านนางบ้านนายอนก็ยังบ่ทันได้มา
อืม
แล้วก็บางบ้านนางงิ้วก็ยังมากันบ่ครบทุกคน แต่ต้องรอกันก่อนนะ
อืม ผ่านใหญ่เอาก้อนละได้นี่
โอ้ทุกคนเอ้ย
แล้ว
มาอลีนี่นะ อ๋อได้ไก่ป้าทุกคนเอ้ยผ่านง่ายเพิ่นได้ไก่ป้านี่ทุกคน
เออ
โอ้มานลีโดนี่นะ
ผู้บ่ใหญ่บ่เลย
เอาอยู่ชิเลยนะ
ผู้เครื่องผู้
อืมตัว
อืม
ลึกลีนี่นะ
เอาเลย
เออ มาแล้วทุกคนเอ้ยในพานใหญ่เพิ่นจัดเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดเอามานำทางก่อนเลยเนาะ
เออ เอออ๋อ คัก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  กะเฮากะท่าทีมงานมาแต่นายอนก่อนมื้อนี้ทุกคนผ่านไปหนึ่งชั่วโมงทุกคน ทีมงานทางมันนายอนก็ยังบ่มาทุกคนหนังเงางุนๆเงียดๆอยู่นำหมู่นี้นะ <laughs> ชุมเฮาก็เงานอนบ่ม่อนก็บ่ไหวเพิ่นไปนอนอู้นะผู้เปนอนแล้วทุกคน เพิ่นก็ นอนมีพ่อจักเธอบ่ม่อนก็ดี <laughs> คืนนี้ก็รับปาโทรศัพท์จักเลือเธอ โอ้ นี่ก็สายได้แล้วได้ทุกคนเลยก็มีแม่นบ่สิบโมงกว่าๆแล้ว
อืม
ทีมงานก็ยังมาบ่ครบทุกคนเลยรอให้ฮอดเวลาเก้าทุกคนน้ำน้อยนึงก็ค้ำแบบนี้ <laughs> อ่ะรอลุ้นน้ำกันนะจิกน้อยข้าเจ้าก็มาแล้วทุกคนเลยเพราะว่าท่ากันอยู่นี่ก็หึงเติบเลย นะ nayphranpha ก็มาสมทบทีมกันอีแล้วทุกคนได้มาเพิ่มอีสองทุกคน มาฮอดอีสองแล้วก็เอามามาสมทบอีทุกคนนี่มาตัวนี้ก็สายนักล่าทุกคนมา nayphranpha แก้วเพิ่นทุกคนนะ มา nayphranpha แก้วนี่ชุดเขียวนี่แหละ
อืม
สายล่าหมูเลยทุกคนนี่หมูเฮ็ด
โซกโซนโดยเฉพาะเลย
ปีแล้วนี่ทุกคนเลย
อืม
<laughs>
อันนี้ก็หมูเฮ็ดนะ ล่าฟ้านก็ได้ฟ้านได้ได้
อืม
ว่ามือปีแล้วนี่ก็ได้ฟ้านนะจนผู้เจ้ามาจนอุ้มดมอุ้มดมอะไรไปดมเขานะ
ทางแล่นก็เก่งพร้อมได้เลย
เออ ได้จากโตแล้วแลนปีนี้
โอ้เจ็ดไปโตแล้ว
อ่าเจ็ดแปดโตแล้วได้ทุกคนเลย มามาตัวนี้กับบักโลนี่จากชอเดียวบุรุ่นเรื่องรุ่นเดียววะ
มาตัวแก่กว่า
ตัวนี้แก่กว่าเนาะ อืม
ตัวนี้ก็ได้สองปีป่ะ
บักโลนี่ก็โซกโซนโซกโซนและสมรภูมินะ จน กระดูกค้างส่วนมาลงมาลง
มาแต่หน้าทมบ่ได้สายยามาในใด
เฮ้ยเลยว่า
หน้าทมบ่ได้
หน้าถมวะ
สายย่าสาย
เออ
สายาหน้าถม
ลา
เออมาแต่หน้าทมบ่ได้นี่
โอ้
ซื้อมัน
ซื้อซื้อมันได้เลยจะมาตัวนี้นะ
บักแดง
บักแดงเนาะอ๋อบักแดงก็ซื้อ
เออ แดงแล้วได้
อันนั้นนี่ใช่อีเพลเลยนั่นน่ะ
ติ๊ก
อีติ๊ก <laughs> อีติ๊ก ซื้อมาแต่โตนะกันงึดหลาย
อีติ๊กถือตั้มได้ไปแล้วเนี่ยมาลา <laughs>
เออ อืม
ตัวนั้นมักได้รำไป
บักหน้าดำ
อืม
อืมบักหน้าดำน้อยๆบักน้อยๆนั่นไง
เออบักโปหมู
อืม ยังท่าทีมงานท่านในท่านนายย้อนยังบ่ทันได้มาทุกคนทีมงานหน้างิ้วก็น่าจะมากันครบเลยนะ ก็รอทีมงานทางนายย้อนก่อนแป๊บนึง จักเขาสิ ฮอดสิเลยแล้วบัดนี้ก็ยังได้ยินเสียงเอวแต่ไกลยังสมอยเลยครับบัดนี้
แม่นบ่เนาะคือว่าช่างนี้เนาะ
เออเฮาก็ ได้ยินเสียงนี้คือกันเฮาก็ อ่าทุกคนเอ้ย พวกเฮาก็เมยท่าทีมงานทางนายย้อนก็สมอยปั๊บสมอยวับทุกคนโทรหาก็ปิดเครื่อง พวกเฮาคิดว่าสถานอันสันนิษฐานว่าเขาเจ้ามาระหว่างทางและย่านมาเขาเจ้าไล่หมู่ทุกคนเขาเจ้าก็เลยปีนะแยกทางพวกเฮาก็สิไปทอซุ่มเฮาบัดนี้นะ สี่ห้าหกคนทุกคน ห้าหกคนพวกเฮาก็สิพากันนำนะ เพราะว่ามันสายแล้วนี่ก็สิบสองโมงแล้วทุกคนเดี๋ยวมันสิขำก่อนคือเมื่อวานนี้ คืนนี้นะทุกคนนะพวกเฮากำลังเดินทางว่าสิไปโห่แล้วพอทีมงานทางนายย้อนเขาเจ้ากำลังมาทุกคนนะเสียงเอิ้นมาพวกเฮาก็เลยตีกลับมา สมทบกันไหมนะมาวางแผนกันไหมทุกคนนี่เขาเจ้ากำลังมาอยู่ พวกเฮาก็มาครบแล้วทุกคนเบิ่งมาในแดงสลืออยู่ทุกคนเอ้ย จักหมู่สิเลอไว้เฮ้ยคนหมดเลยเริ่มมาลายซำนี้ มาครบทีมงานกันเลยได้บัดนี้กะมาก็ สีประจนประจันบานแล้วบัดนี้กะ ครบกันแล้วทุกคน สิบสองโมงนะ ตอนนี้แหละ
ห้องนะเว้ย
มาประมาณมีแม่นบอกค่ะเดี๋ยวเฮาสิบโตประมาณนี้นะ สิบปลายพูดได้ทุกคนนะมาสิบกว่าโตนะ อ่ะทุกคนทีมงานทางนายอนมากันครบก็แต่งตั้งกันเรียบร้อย อ่าประจำหน้าที่ของเพื่อของมันทุกคนลาดตามทางตามอันนี้นะ อันมากะบ่ได้เอาเฮาเมิดทุกคนแบ่งแบ่งกันเขาเจ้าเอามา เขาเฮานะ ส่วนในผ่านกับมาหาลัดแบบนี้ก็เพราะว่าเอาเฮาไปเมิดเดี๋ยวมันสิกัดเท่าเดียวนะนะทุกคน แต่งตั้งกันแล้วล่าประจำหน้าที่ของเพื่อของมันและฝนก็หินลงมาทุกคนเลย ตอนนี้ก็ฝนก็ตกก็ไม่ค่อนข้างที่จะแห้งเติบนะ แบ่งหน้าที่กันแล้วฝนหินลงมานะมาม่อนอยู่มุมนั้น <laughs> ไล่โซแล้วไล่โซแล้วฝนตกแล้ว <laughs> มันก็น้ำห้อยยะแล้วเนี่ยนี่นะ
เออคันมามีไลท์เนี่ย
เออ
งั้นโลก
เอาใส่เอาเข้ามาเข้ามาเขานั่นแหละดวานนะ ฝนก็หยุดตกแล้วนะทุกคนเอ้ยก็เป็นจุดหมายปลายทางไม่นะ จุดที่รัดเมื่อกี้นี่ก็ว่าหมูมันเฮาหากินอยู่ด้วยเหล้าของฮั่นแล้วมันตีกลับคืนมานะ ก็เลยมาจุดหมายปลายทางไม่คือจุดเมื่อวานนี้ทุกคน เพราะว่าเห็นห้อยหมูห้ามไม่ไหม้เลยอยู่ฟ้าห้องน้อยๆนะฮะห้ามเข้ามาพี่ วันนี้ก็สิพากันโห่ดงตัวนี้มันนี้ ยังท่ากันมานะทุกคนยังมากันบ่ครบ ระหว่างรอท่าอันมาข้าเจ้าเฮากับ เฮากับ มาเห็นผลไม้ป่านะทุกคน นี่ ผลไม้ป่าทุกคน บ้านคอยเอิ้นว่ามักก้นบึ้งทุกคน กินได้แต่ทุกคนอีเห็นอมนี่มักกินขนาดนะ บางกกนี่แซ่บทุกคนแต่อันนี้มันจะเป็นแมงได้น้อยโอ้ยเป็นแมงนะกินบ่ได้ทุกคน อันนี้จะบ่ได้เป็นอันนี้นะแต่มันแตะแล้วทุกคน นี่ กินได้ทุกคน เดี๋ยวในพานสิใบใบกินนะหิวข้าวเลยทุกคน นะ เป็นเม็ดอยู่คือทับทิมนี่เม็ดมันมันเป็นจีๆกันนะทุกคนแต่ว่า เม็ดมันใหญ่ๆกว่า สีอ้อสีเหลืองทุกคน อืม มันมีอะไรสุก ถ้ามันสุกนี่มันสีหวานทุกคนนะ มันร่นมาบงมาแม่งเลยชื่อ น่ากกมันก็ กกมัน เป็นมีดก เป็นน้ำเม็ดน้ำน้อย เสียงมาก็ยังมิดสมอยอยู่ เดี๋ยวเฮากับนางทาอยู่นี่ต่อไปนะทุกคนจนทากระเท้า จนเท้าข้าเจ้าอันมาร่วมทีมกันอีกนะ อันนี้คือจุดที่สองนะ ถ้ายังบ่พบจุดนี้ก็คือเราต้องห้ามมาจุดที่สามก็คือจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายนะ พวกเราก็กลับมาบ่อนนี้ทุกบ่อนเก้าคือมื้อเช้านี้นะทุกคน ไปลัดก็คือว้าวนั่นแหละยังบ่ฮู้จัก ข้าวๆเลยนะชุมเฮาโดนก็ยังบ่ได้การตอบกลับเลย จักแนวเลย
นี่มันแต่นี่นะ
จักหมู่ก็จักอยู่ทางเลยนะ ห้อยก็ห้อยอ้อก็ยังมีเห็นผัดมาเฮาไปบักหลายๆเขายังมีพบหมู่ทุกคนก็
ก้อยซีนหมูไปก่อนมันนี่หมูน้อย
<laughs> พวกเราเลยกินข้าวลาไปก่อนทุกคนหิวข้าวแล้วสองโมงกว่าแล้ว ถ้าฟังเบิ่งเขาเจ้าก่อนนะ ว่าเขาเจ้าสีแนวเลย ยังไปนํกันมาอยู่ วันนี้คำได้ทุกคนแต่ก็ว่าจะเฮาโดนนี้คำแล้วถ้าชอบเมืองเขาเจ้าสิตัดสินใจในเลยนะซุ่มผ่านหัวหน้าผ่านเขาเจ้าก็สิตัดสินใจกันในเลยเดียวถ้าฟังเมืองเขาก่อนทุกคนเฮาก็สิกินข้าวอัน ข้าวละลาข้าวตะซื้อนี่ไปก่อนทุกคนนะ อืม หิวได้ทุกคน <laughs>
ผมเจ้าโง่ขึ้นนะ
ข้าวละลาก็แซ่บแล้วทุกคนมาดง อยู่เฮิรนสมมุตินะหมอเอาแล้ว
ดูจำเจียวเลย
อืม จำแก้ว <laughs> อืมแต่งได้แต่งจริงนะ
นี่
อืม
ค่อยฝรั่งนะ
<laughs> ทำของม้าเลยมั้ง อืม
เก่งกับจำข้าวลาแซ่บอยู่
อืม
เยอะเขาแห้งเลย
อืม
ข้าวหลากับพ่อย่ำนี่
ไปเยอะไปเยอะแล้วหาก้าวของได้ไร
สาแล้วเนาะ
ฝนก็ตกอีกแล้วทุกคนนะ แล้วซาดฝนตกแล้วทุกคน เผลออาจจะบรอดแล้วห้าวันนี้นะ ฟังมันเขามาเขาระเบ้ากันได้เลยนะ กับผ่านเขามาคบกันนี่ มันขำเลย กินข้าวละลาย่าพวกเขาก็เต้งกันมา ลัดอยู่บอนเก้าทุกคนเลย พากันมาลัดอยู่จุดเก้านะ เสียงเจ้าเฮาโดนก็ได้ยินอยู่ได้ทุกคนเลย โดนที่สามทุกคนเลยอันนี้คือ สนามที่สามนะ ก็ยังท่าฟังไทยโดนอยู่ยังบ่ได้ยินเสียงมาเธอ ทุกคนทุกคน ตอนนี้คือหมาไล่หมูเลยนะทุกคนเลย หมากำลังไล่หมูออกมาทุกคน หมากำลังไล่หมูทุกคนเลย อยู่เล่าเขานี่ ไล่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  มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนหมากำลังไล่หมู คือทุกคนหมากำลังไล่มาทุกคน ไล่มาแล้วทุกคนไล่มาแล้ว ไปไป มาไล่มาเลย เฮ้ย มากำลังไล่ คือตอนนี้มาไล่อยู่เด้อนี่ทุกคน มาไล่อยู่น้ำหมูเหล้านี่เมื่อกี้นี่นะตอนนี้มาไล่อยู่ปุ๊ นี่ ห้าวน้องๆอยู่ มันไล่กลับไปกลับมาอยู่แต่มันยังบ่ทันออกมา มาไล่กลับลงไปพุทธทางตะวันตกทุกคน มาไล่มาเลยทุกคน มากำลังไล่มามาตรงนี้ มาไล่มาไล่มา คือทุกคนตอนนี้มาไล่ขึ้น ตีกราบลงพุนแล้วทุกคนตีกราบลงเตอร์แล้วเดี๋ยวนี้มันมาฮอดนี้แล้ว มาฮอดนี้แล้วตีกราบทุกคนมันได้รหัสคนหมดเลยเลยจังหวะนะ เธอเกินคนทุกคนล่มมันแห้ง มาไหลลงเตอร์แล้วทุกคน มากำลังไหลลงน่องอยู่เดี๋ยวนี้ พวกเขาแหลนลัดทุกคนหมูมันจะจะไปทางตะเกียนตกมากำลังแหลนลัด มันตีกราบทุกคน หมูมันตีกลับลงไปทางตะเงียนตก มันจะไปทางปลายห้วยขี้สู้ทุกคนเลย ทุกคน มาตีกราฟขึ้นไปบนอันค่อยอยู่ตะก้อน ตีกราฟไปพุ่นแต่ค่อยมาลัดอยู่พี่คนโซนมัน มาลัดอยู่โซนมันกับเจ้า โอ้ เดี๋ยวค่อยสิลัดเบิ่งแถวนี้นะ หมายังไหลอยู่แต่เนื้อทุกคนชุดเชง อ่ะทุกคนเอ้ย หมูก็คือว้าวทุกคนเอ้ย ชุมเฮาก็เลยลัดชุดขีดลัดไปลัดมาลัดไปลัดมาแล้ว คนมีพ่อทุกคนดอนอันนี้มันใหญ่มันกว้างทุกคนเอ้ย กว้างเลยทุกคนประมาณ ประมาณ น่าจะประมาณสามสิบเฮกตาร์นะทุกคนเอ้ย
ห้อยหมูน้อยเฮากินที่นี่
นี่ห้อยหมูน้อยเฮากินอยู่ที่นี่ก็สวนมันนี่ก็ ประมาณสามสิบกว่าเฮกตาร์นะอันเนื้อทีนี่ก็ คนลัดชุมเฮากับประมาณห้าคนหกคนทุกคน ลัดบ่อ้อมนะเลนลัดมันไกล หมูน่าจะอ้อแล้วตอนนี้ยังบ่เข้าใจภาษากันเพราะว่าเอิ้นกันบ่ได้ยินได้ยินแต่เสียงโอ้โอ้นั่นนะ นี่นี่ยางลงมาเบิ่งทั้งทั้งเตอร์พี่นะ
มาดูเรื่อง
จะไปถามเขาเจ้าเบิ่งว่า หมูนะมันอ้อตะดอนแล้วบ่ เพราะว่าหมามันกับปลาอะไรทุกคนมันหอนโวกวากโวกวากหาเจ้าของเลยพวกเขาก็มาสมทบทีมกันหลายคนทุกคน หมาก็ยังบ่ได้ปลาเลยเดี๋ยวนี้นะหมายังไล่แต่คนเหมยทุกคน มาฮอดสมทบกันแล้วว่าเขาเจ้าว่าว่าหมายังบ่ได้ปลาเลยว่าจะลุกไปลาดเบิ่งทางทิศตะเวนตกทุกคน ทุกคนเอ้ยมาฮอดนี้ก็เห็นห้อยหมูนะห้ามแล้วทุกคนเอ้ย มันห้ามลงพุกทุกคนห้ามลงเตอแต่เงินตกแม่นอะไรทุกคนเอ้ย อ่ะทุกคน คือในพานวาวนั่นแหละทุกคนหมูห้ามไปทิศตะเวนตกทุกคน เพราะว่าบ่มีคนลัดทุกคนไอ้ทิศตะเวนตกนะ คนที่ลัดก็คือคนที่บ่ได้นัดกันมา เขาเจ้าก็บ่ได้นัดกันมาเขาเจ้าอยู่ที่ไหเขานั้นได้ยินเสียงมาเขาเจ้ากับเลนไปลัดแต่ว่ามีกันแค่สองคนเขานะลัดบ่โทคือกันทุกคน ส่วนโซนทีมพวกเฮานะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนทุกคนเอ้ยผัดมาลัดอยู่ทิศตะเวนออกทั้งพี่ทั้งเหนือพี่ เพราะว่าหมูมันมันมาไหลอยู่ดอนนั้นนะบักเหิงทุกคนเกลียวไปเกลียวมานะอยู่เนอดอนดอนนั้นนะ ดอนเหล้าดอนอัน เหล้าเขาเจ้านะ มาแล้วหมูว่ามันหมูมันดิ้งลงมาพี่นะคนเลยลัดบ่ทันมันนี่นะ แล้วก็เขาเจ้าลัดอยู่พุ่นสองคนก็ลัดบ่ทันนะได้ยินแต่เสียงแลนห้ามนะคือคือค้าไป ลัดบ่ทันซ้ำ ทีมงานมันได้ย้อนเขาเจ้าก็กลับบ้านแล้วทุกคนแยกย้ายทางเพื่อทางมันนะชวนทีมงานมันอย่างงี้ก็ เขาเจ้าก็เมื่อ แยกเพื่อแยกมันแล้วยังเหลือแต่บ้าม่อนยังบ่เห็นโซนอยู่เดี๋ยวนี้นะ ในพานเองก็สิท่าบ่ม่อนมาซะก่อนจังสิได้กลับบ้านทุกคน ท่าอยู่หายนี่ทุกคน ก็น่าเสียดายทุกคนเลย แต่มันก็พลาดพลาดจนได้นะมาลายโตก็นะแต่ว่ามันเอาบ่ได้ทุกคนเลย หลายบ่ทัน หมูนะหมูมู่ทุกคนเลย หมูมู่ก็ลายเตี้ยวเลยสี่ห้าโตพุ รู้มันก็ห้อยช้ำสองนิ้วสองนิ้วนี่แหละเป็นหมูเมลูอ่อนนะ อ่ะทุกคนเฮากับพัทาบ่าวมอนมาพอแหละ บ่าวมอนยังบ่มาทุกคนเลย อ่ะทุกคน บ่าวมอนก็มากันครบเลยพวกเฮาก็ส่วนบักนุ้ยก็มันเมื่อบ้านแล้วทุกคนเลย มากันยังเหลือสองตัวนี่
โลไปน้ำค่อยโลน ไปกู
หมูจักเทเลอร์หมูทุกคนไอ้หมูแม่ลูกอ่อนห้อยซ้ำนิ้วโป้มือนี่ก็มี
ห้ามลง ห้ามลงทางเข้าไปนะ
อืม ไปเมื่อกี้นี่นะคือบ่ม่อนหากมาวาวชูฟังทุกคนเด้ หมูนะมันห้ามก้อนนั้นนั้นนะตอนค่อยไปถามลุงค่อยนะว่าหมูห้ามแล้วค่อยก็เลยตีกลับคืนมาหายผี หมูนะมันห้ามสามโต๊ะตอนลุงค่อยเห็นนะ บัดนี้ละมาพยังมีหญ้าไหลอยู่หมูอยู่ในเนอนี่นะ แล้วกลับไปห้ามอีกรอบที่สองหาก็ห้ามนี่อันหมูหนึ่งนะสองหมูทุกคนได้ห้ามไปน้ำลัง หมูที่สองนะห้ามไปน้ำลังทุกคนนี่แล้วก็ย่างหมูเมลูอ่อนอยู่ในเนอดงนี้นะแต่ว่ามายังบ่ได้ไล่หมูเมลูอ่อนนะ
พอหมูหมูก้อน
อืมพอหมูหมูก้อนนะ หมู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 สองซอบปลาย
แต่แกว่านะเฮาอยู่เนอนั่นนะ มันอยู่ไปตั้งสองเดือนแล้ววะหมูอยู่ฮัน
อืม ดอนเทลเนอร์ดอนเขาเฮาดอนมาไลนะมั้ง
เออ
โยมันนอนกิน
แอะอยู่มันวะนะเยอะติดเหล้าตัวนะมงนั้นหลายมันวะนะ
นอน อืม มาไลนะจะหึงเลยแล้วอย่างมาเองเป็นเดินชองเดินพูด อ่าทุกคนคลิปนี้ก็สิโจไว้เช่นนี้ก่อนนะทุกคนเอ้ย กะพวกเฮาก็ไม่ได้มานไปเลยได้ทุกคนได้มาเที่ยวนี้ก็ บ่ได้ได้ไปเลยได้ได้แต่แนวชัดน้อยๆนะทุกคน มาอืมพอจะได้กินเสื้อป้าเสื้อทองทุกคนก็ไม่ได้ฮอดเฮินฮอดซ่านเลย หลายหมู่ก็มีได้ทุกคนเอ้ย อ่ะทุกคน ขอบคุณเจอทุกการติดตามเลยครับส้มไว้เจอกันทริปต่อไปทุกคนเอ้ยทริปนี้บ่มานทริปหน้าอาจจะมานก็มีทุกคนไปแล้วเด้อทุกคนเอ้ย นะบ่มอนก็อ่ะบ่มอนเอ้ย ลาแฟนๆนะทุกคน
โอ้กะคลิปนี้กะรอบนี้กะมันบ่มานทุกคนเลย
เออ บ่มาน เออ
เดี๋ยวพบกันในโอกาสหน้านะเพราะว่าโอกาสนี้กะมันมืดโยดซ้ำนี้มันมืด เข้าก็มืดพี่เลอก็มืดแล้วก็เลยต้องจะเป็นได้กลับนะทุกคนเลยเอาไว้โอกาสหน้าพบพอเดี๋ยวไม่ทุกคนเลย
อืม อืม อ่า มันผิดน้อยผิดหลายทุกคนไอ้พวกเฮามารอบนี้นะคือเนื้อน่ะผิดน้อยผิดหลายแต่มีพ่อได้ทุกคนเอ้ยอ่ะทุกคนไปแล้วได้ทุกคนเอ้ยบ๊ายบายทุกคน